ซื้อให้ทันนะครับ ตัดสินใจให้ไวนะครับ มัวแต่คิด มัวแต่ถาม มัวแต่รอช้า ไม่ได้รถแน่นอนครับ คันนี้นะครับ E สอง สอง ศูนย์ Code C แท้นะครับ รถมือเดียว ประวัติเดียว เจ้าของอายุ เจ็ดสิบ นิดๆ คุณลูกใช้นะครับ ส่งต่อมาให้พวกเรานะครับ สภาพตัวถังสวยเดิมทั้งคันไม่เคยมีชนหนักเลยนะครับ แล้วก็สภาพตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในรถนะครับ ไม่ได้เป็นรถที่ผ่านการรื้อมา ไม่ได้เป็นรถที่ผ่านการตกแต่งมาหรือว่ายำมาย้ายของมาหรือทั้งสิ้นนะครับ คือ standard เดิมๆแห้งๆเลยนะครับ ก็คันนี้ อ่ะให้ดูรูปแล้วกัน นี่คือด้านหน้านะครับ ล้อเดิมนะครับ สันคิ้วสวย นะครับกาบของเดิมเขาใส่ตัวบางคนมาแต่ผมไม่ชอบผมก็เอาออกนะครับ คิ้วสแตนเลสเนี่ยคมมากนะครับ คมมาก ยางหูกระจกผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แต่ว่ายางขอบประตูของเดิมสภาพยังดีนะครับ ยางขอบประตูสภาพดี ไฮไลท์ของผมครับก็คือ คิ้วสแตนเลสกระจกนะครับ จะต้องไม่มียาซิลิโคนนะครับ ถ้ามียาซิลิโคนผมไม่ค่อยชอบนะครับอ่ะแล้วดูสิคันนี้ ดูสิ ตาย ลายไม้แบบนี้ลายลูกไม้แบบนี้ หาโคตรยากเลย หายากจริงครับอ่ะยังไม่ต้องไปถึงภายในดูข้างนอกก่อน มาดูหลังคานะครับ สวย ตัวถังสวยนะครับ สุมเสริมไม่มีชนหนักนะครับ สุมเสริมเนี่ยไม่ผุด้วยนะครับ ไม่ผุด้วยนะครับ ขนาดยางจุกตัวนี่ยังอยู่เลยนะครับ ท้ายเธอเห็นไหม สวยจริงๆเขาเรียกว่ามันเป็นความสวยแบบ แห้งๆนะครับ ความสวยแบบเดิมๆ standard ไม่ได้แบบฉูดฉาดมากนะครับ เนี่ยซอกเดิม ท้ายเดิม <coughs> ตัวถังสวยไม่ผุนะครับ คันนี้เอาขึ้นหอยเลยนะครับ เอาขึ้นหอยแล้ว ก็เรียกเลยได้ว่าท้องสวยมากนะครับ มาดูด้านนี้อ่าเปลี่ยนยางตัวนี้ให้ใหม่นะครับ ยางวิทยุ ใหม่หมดเลย สวยหมดเลย เนี่ย ไม่รู้จะอธิบายอะไร ไม่มีผุเลยนะครับ สันเสริญเดิม หลังคาเนี่ยเผลอๆอาจจะเป็นสีเดิมด้วยซ้ำสีเดิมโรงงานด้วยซ้ำไป ไม่แน่ใจไม่ confirm นะครับ แต่ผมคิดว่า ความเป็นไปได้ที่จะเป็นสีเดิมโรงงานสูง ซอกเดิมอยู่แล้วสอนเสริญครบนะครับ อ่ะดูห้องเครื่องกัน ไปห้องเครื่อง E สองสองศูนย์ Code C เครื่อง M ตองหนึ่งแบบที่หาหากัน คันนี้รถธนบุรีประกอบไทยแน่นอนครับ เห็นไหมรถประกอบไทยจะมีจุดนี้ให้เราดูนะครับ ก็จะมีปั๊ม number นะครับ ซอกเดิมคานเดิมสวยๆนะครับ รถคันนี้ service เปลี่ยนสายน้ำมันให้นะครับ นี่สายน้ำมัน สายน้ำมันเวลาผมเปลี่ยนเปลี่ยนที่ เค เอส นะครับ จะเป็นสายถักแบบนี้นะครับ สายถักก็จะทนหน่อย ทนกว่าไม่หน่อยอ่ะทนเลยอ่ะทนอ่ะ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะครับพี่ขันก็บอกว่าเฮ้ยพี่เอกรถเก่าเนี่ยสำคัญมากๆเลยก็คือว่าระบบน้ำมัน ระบบน้ำมันเบนซินเนี่ยถ้ามันแตกมันรั่วเนี่ยแล้วมันมีโอกาสที่ติดไฟได้เพราะนั้นอ่ะ อย่างแรกเลยที่พี่ขันจะทำให้ผมอู่ เค เอส จะทำให้ผมก็คือไล่ระบบน้ำมันเบนซินให้ก่อนนะครับคันนี้ก็ไล่เช็คให้หมดแล้วแล้วก็เปลี่ยนจุดสำคัญให้หมดแล้วนะครับมีบิลนะ สองหมื่น กว่าบาทนะครับยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ทุกอย่าง มีบิลให้ทุกอย่างนะครับไม่ได้ทำเมื่อปีสองปีที่แล้วนะเพิ่งทำเมื่อเพิ่งเอาเอารถออกมาเมื่อสองสามวันเนี่ย นะครับด้านหน้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับสติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบเลยอ่ะ อ่ะห้องเครื่องจบแล้วไปดูข้างในกัน นี่ ข้างในเดิมๆนะครับคอพวงมาลัยไฟฟ้าใช้งานได้ คอพวงมาลัยไฟฟ้าใช้งานได้นะครับลายไม้สวยๆคมๆ เบาะเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนกำลังหาวิธีอยู่ว่าอยากใช้หนังเดิมนะครับหนังเดิมเพราะว่าไม่อยากให้มันถ้าเปลี่ยนเป็นหนังใหม่ชิ้นเดียวเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามัน มันใหม่ไปมันมันจะแปลกตานะครับก็เลยกำลังหา หาหนัง แบบเดิมอยู่ถ้าไม่ได้ก็ต้องซื้อเบาะอีกตัวหนึ่งมาแล้วก็เอาหนังมาสวมแทนนะครับก็ค่อยๆหากันไปนะครับแต่ว่า ถ้าลูกค้าซื้อผมในราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ย ราคานี้รวมทำเบาะให้แล้วนะ แล้วก็ แถมอันนี้ไปด้วย ผ้าหุ้มเบาะลายลูกไม้นะครับผ้าหุ้มเบาะลายลูกไม้ นะครับนี่คือด้านหลัง นี่คือด้านหลัง รถคันนี้นะผมยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเขาเยอะอ่ะ แค่ไป ทำความสะอาด big cleaning นะครับ แล้วก็สวยอย่างนี้เลย ส่วนเรื่องช่วงล่างเรื่องระบบแอร์เรื่องอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นเรื่องของ service เนาะแต่ว่าเรื่องของความสวยงามอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย เดิมๆแห้งๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันแกะนั่งหลังไป โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองขับนะครับนี่คือบิลใบเสร็จนะครับ ก็คันนี้ไปไล่ทำพวกกุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมท แล้วก็ทำกุญแจให้มันไขฝาท้ายได้ไขประตูได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ทำรางกระจก ใหม่นะครับ ด้านขวามันขึ้นลงแล้วมันดังอืดอาดอืดอาดนะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็เปลี่ยนรางไปแล้ว แล้วก็ทำ central lock นะครับซ่อมไม้นะครับล้างไม้ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล่อง central lock นะครับตรวจเช็คระบบไฟทั่วไปอันนี้ก็หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยนะครับ แอร์นะครับเอ่อเปลี่ยนคอยล์ร้อนนะครับ เปลี่ยนคอยล์ร้อนแล้วก็แว็กเติมน้ำยาแอร์แล้วก็น้ำมันคอมแอร์นะครับอันนี้อีก สี่พันสี่ร้อย นะครับ อันนี้อู่พี่อู๊ดสายไหมนะครับ อันนี้อู่ช่างตู่นะครับ อันนี้อู่พี่ขัน เค เอส นะครับก็มีแท่นเครื่องแท่นเกียร์บูทที่เฟืองท้ายนะครับตุ๊กตาเพลากลางย้ำสายน้ำมัน power นะครับสายดูดถังสายเนี่ยจะเน้นไปที่ ระบบเบนซินนะครับก็ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ มีเอกสารชัดเจนนะครับทำไปเมื่อเนี่ยออกไปเมื่อ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับรถมือเดียวลำดับเดียว ก็ถ้าเกิดว่ายังขายไม่ออกผมก็คงจะต้องโอนมาเป็นชื่อผมก่อนนะครับเพราะว่าเกรงใจเจ้าของเก่าด้วยแล้วก็จะได้ตัด ปัญหาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัดภาระ นะครับความรับผิดชอบของเจ้าของเก่าให้มาอยู่ที่ผมให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตามเอกสารอะไรกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคือผมตรวจเอกสารหมดแล้วแหละเอกสารไม่มีอะไรครับก็ถูกต้องทุกอย่างครบถ้วนนะครับก็โอนได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าช้ามากผมก็จะโอนเป็นชื่อผมก่อนเพื่อความสบายใจ แล้วก็ผู้ซื้อก็จะต้องมาเปลี่ยนจากชื่อผมเป็นชื่อผู้ซื้อคนใหม่นะครับ ก็ลองดูครับถ้าอยากเป็นชื่อลำดับที่สองของคันนี้ก็รีบๆนะครับ แต่ถ้าช้าก็อาจจะเป็นชื่อลำดับที่สามแล้วกันพูดอย่างนี้นะครับหรือถ้าช้ามากก็อาจจะไม่ได้มีชื่อในเล่มของคันนี้เลย ช่วงล่างเครื่อง ผมให้ดีมาก นะครับ แน่น แล้วพอเปลี่ยนแท่นเครื่องแท่นเกียร์มัน มันไม่สถานอะ ระบบไฟฟ้าในรถใช้ได้หมดนะครับเบาะไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า ไล่ทำให้ใหม่หมดก็ไอที่รายการให้ดูแต่แหละหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยอะครับกุญแจเป็นรีโมทกุญแจรีโมทดียังไงนะครับกุญแจรีโมทดีก็คือว่า เวลาฝนตกแล้วกันเวลาแดดร้อนฝนตกเราไม่ต้องแบบวิ่งไปคอยไขประตูนะครับ หรือว่าเราหยิบของอะไรเงี้ยแน่นอนแหละมันอาจจะดูไม่วินเทจมากมันดูไม่คลาสสิกหรอกต้องมาเปิด เปิดประตูอะไรเงี้ยต้องมา ต้องมา คือของเดิมอ่ะมันต้องเดินมาเปิดประตูถูกปะมันจะดูวินเทจดูคลาสสิกแต่แน่นอนว่ามันร้อนแล้วถ้าฝนตกอ่ะ มันก็เปียกถือของมาก็เปิดเปิดรถลำบากนะครับเพราะนั้นอ่ะรีโมทแบบเนี้ยเหมาะที่สุดแล้วนะครับซ่อมบำรุงง่ายแล้วก็ช่างที่ไหนก็มีปัญหาถ่านมงถ่านหมดก็เปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ ความร้อนปกตินะครับ นาฬิกาใช้ได้อะไรอีกอะไฟเฟยใช้ได้หมดนะครับดูม่านบังแดดนะม่านบังแดดยังเป็นของเดิมนะครับ ยังเป็นของเดิมนะครับแต่ไฟไม่ติดละไม่รู้ว่า ฟิวขาดหรือว่าอะไร ทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้าง ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้าง ไม่มั่นใจว่าเป็นของของเดิมติดรถไหมแต่ว่าเป็นของเดิมของ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ แล้วกันอาจจะซื้อมาใหม่หรืออะไรเงี้ยอันนี้ตอบไม่ได้นะครับช่องแอร์ก็มีอันนี้นิดหน่อยแต่สวยอยู่ครับสวยอยู่ สวยอยู่ คันนี้ผ้าลายลูกไม้นี่แหละคือซูเปอร์ไฮไลท์เลย ครับเครื่องเงียบมาก แอร์เย็นมาก แอร์เย็นมากครับ ตอนแรกได้มาแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นที่อะไรนะครับ ก็แน่นอนครับ คนเดียวที่ผม สบายใจณเวลานี้ก็คือพี่อู๊ดสายไหม ก็ไปให้พี่อู๊ดดูครับ พี่อู๊ดไล่เช็คระบบแล้ว น้ำยาไม่มีเลย ก็แปลว่าน่าจะมีจุดรั่ว ก็เช็คไปแล้วมีคอยรั่วนะครับ มีคอยรั่ว คอยร้อน ก็เปลี่ยนคอยร้อนเป็นของมือสอง แล้วก็ไล่แบ็กน้ำยาใหม่นะครับ ไล่แบ็กน้ำยาใหม่ น้ำยาแอร์ แล้วก็น้ำมันคอมแอร์ใหม่นะครับ นี่ก็เย็นอาถามคนถ่ายแล้วกันเย็นป่ะ
เย็นมากเลย
กลางคืนพี่ขับอะวันก่อนอะพี่ขับอะขับไม่ได้เลยอะ เบอร์หนึ่งก็แล้วอะไรก็แล้ว หันหนีก็แล้วอะไรก็แล้วขึ้นฟ้าหมดแล้วอะไม่ไหว เย็น
มีสองคันมือหมุนกับคันเนี้ยเย็นแอร์เย็นมาก
เย็น เย็นแบบโอ้โห คือแอร์หนึ่งสองสี่นะครับ ถ้ามันสมบูรณ์อะมันเย็นจริงๆ ถ้ามันไม่เย็นนะ รถแบบพวกเราอ่ะไม่มีฟิล์มอะขับไม่ได้เลย ใช่ป่ะมันสู้แดดไม่ได้ อ่ะ นุ่มๆอย่างนี้เลย ก็ให้ทริคอย่างหนึ่งครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ ถ้าช่วงล่างแบบ อยู่ในเลเวลที่ใช้งานได้เนี่ย ใส่ล้อเดิมยางสเปคเดิมนะครับ ขับดีมากๆ มากๆ มากๆ ถ้าอยากให้ดีกว่านั้นก็คือว่าไล่เก็บ ลูกยางบูทลูกยางนะครับ ที่เสื่อมใหม่หมด แล้วเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงใหม่เปลี่ยนยางใหม่ โอ้โห ลืมเลยอะว่าแบบ คือขับดีมากอะขับดีใจหายอะ แล้วคันนี้ก็ เครื่อง สมบูรณ์อยู่แล้วด้วยนะครับ เป็นของเดิม เจ้าของเดิมก็ดูแลได้ ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ว่าแกก็ ไม่ได้เป็นสายช่างสายทำรถแบบเรานะครับ แกก็อาจจะเข้า B-Quik บ้างเข้าอะไรบ้างที่อาจจะไม่แก้ไม่ตรงจุดบ้างนะครับ แต่เราก็ มา restart ให้ใหม่ ก็ได้ ทำมาแล้วก็ถูกใจ นะครับ สมกับที่เราอยากได้ สมกับที่เราชอบ เป็นสไตล์รถแบบที่เราชอบนะครับ เป็นรถที่ ไม่รู้สิ แต่ก่อนผมไม่ชอบเลยผ้าอะไรลูกไม้อย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่า มันเท่มากเลย โอเคไปปิดคลิปข้างหน้า ก็คันนี้ครับตามรีวิวเลยครับ ราคาที่ผมตั้งไว้นะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครลังเลใครคิดช้า ก็อาจจะไม่ได้รถคันนี้ไปนะครับ ต้องคิดไวทำไวไป